โอ้ ใส่แว่น โอ้โห โอ้ใส่แว่นนะครับแดดเดียวนะครับ กับ หยดยางแก้คันนะครับตัวนี้สีแดงนะครับ ก็ เป็นใบปิ้นที่ตีเรียกปลามากัดได้ดี มากนะครับแล้วก็ตัวเนื้อยางก็เหนียวทนทานนะครับปลากัดดีนะครับ ตีขึ้นชายฝั่งตาม ช่อง สวะนะครับมีตัวก็ออกมากัดนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับหยดยางแก้คันนะครับ เนื้อยางเหนียวทนทานปลากัดดีนะครับสุดยอดครับตัวนี้ก็ปล่อยนะครับ โอเคครับ